นั่ง นั่งมาไอ้เบิร์กใช่ไหมใช่เบิร์กไหม
ฮะ เบิร์ดจริงๆด้วย
เดี๋ยวก่อนเอ๊ะมัน
เบิร์ด อะไรกันเนี่ย
พ่อครับ
เมียมึงพ่อพ่อพ่อมึงดิ นี่ชะนีนี่ใครอ่ะ บอกมานะ
เพื่อนเพื่อนเรื่องงานจ้ะ
เพื่อนเรื่องงานที่มานั่งกอดกันอย่างเงี้ยเหรอเป็นไงเบิร์ด เนี่ยระหว่างชะนีกับเขาเนี่ยจะจะเลือกใครบอกมาเลยนะ
ปะโถเว้ย มันอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย กูเป็นผู้ชายนะ
แล้วกูว่าเป็นผู้หญิงเหรอ
หัดดูสารรูปตัวเองซะบ้าง ครับ
เบิร์กเลือกมาเลย
เบิร์ดจะไปไหนเบิร์ดเบิร์ด วินนี่ไม่ดีพอใช่ไหม
ใช่
วินนี่ไม่สวยใช่ไหม
ใช่
วินนี่แก่เกินไปใช่ไหม
ใช่
อีเหี้ย ไม่เข้ากับกูเลย
เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนรักนะกระเทยอย่างพวกเราอ่ะ ไม่มีผู้ชายคนไหนที่มันจะมาจริงจังด้วยอ่ะ
โลกสีม่วงใบนี้นะ มันไม่มีรักแท้สำหรับกระเทยอย่างพวกเราหรอก
วินนี่ กระเทยอย่างพวกเราอะนะ ตราบใดถ้าไม่มีนม ผมไม่ยาวอะผู้ชายที่ไหนอะเขาจะมารักอ่ะ
ถ้าไม่มีนม ผมไม่ยาว เขาไม่รักเราใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเรามีนมเรามีผมยาว เขาจะรักเราใช่ไหม
ใช่
มีนม มีผมยาว เขาจะรักเรา